สวัสดีครับทุกคนผมตั้มนะครับ leafandfern นะครับวันนี้ตั้มจะมาขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับเพียงเข้าไปในไลน์ leafandfern นะครับ แล้วก็กดติดตามครับแค่นั้นครับ leafandfern ก็จะมีกำลังใจขึ้นในการผลิตคลิปดีๆมาฝากทุกคนนะครับสำหรับคลิปไหนที่ท่านดูแล้วเนี่ยฝากรบกวนกดไลค์นะครับในคลิปนั้นให้ตั้มทีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับตั้มก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุน leafandfern นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับทุกคน ผมตั้มจาก leafandfern นะครับมากับช่วงแนะนำต้นไม้อาทิตย์ละพันนะครับ ก็สำหรับ EP นี้ตั้มจะมาแนะนำนะครับ กับเจ้าฟิโลนะครับใบมะละกอด่างนั่นเองนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ย ใบมะละกอที่เพื่อนๆเห็นก็จะด่างนะครับเดี๋ยวตั้มจะซูมให้ดูว่าเวลาเขาด่างเขาสวยยังไงนะครับ ก็จะเป็นฟิโลที่มีใบใหญ่มากนะครับ ก็เท่าที่เห็นก็จะมีแบ่งเป็นข้อสั้นและข้อยาวนะครับแต่เท่าที่ผมมีตอนนี้มันเป็นข้อสั้นเนาะ เพราะมันไม่ยืดเลยนะครับแล้วในส่วน leafandfern เราก็จะยังมีในเรื่องของฟิโลนะครับ มะละกอสีทองนั่นเองนะครับที่เขาเรียกกันว่า ใบมะละกอเนี่ยลักษณะใบเขาจะเหมือนมะละกอเห็นไหมครับทุกคน นะครับใบเทียบกับมือของผมนะอ่ะผมให้ทุกคนดูนะครับ ก็ นี่เลยนะครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกนะครับ แล้วก็ การเลี้ยงดูนะครับเจ้าฟิโลใบมะละกอเนี่ย ก็จัดเป็นไม้ที่เลี้ยงดูไม่ยุ่งยากนะครับเพราะเขาเป็นใบหนาเนาะเราให้ลายด่างที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ อย่างหนึ่งก็คือเขาก็เป็นจัดเป็นฟิโลเขาก็มีการเลื้อยนั่นเองแต่อาจจะเลื้อยไม่มากนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ว่า ตัวเลื้อยหรือไม่ตัวเลื้อยแต่ผมมีเนี่ยคือมันไม่ยืดเนาะเป็นตัวช็อตตัวสั้นนั่นเองนะครับ การเลี้ยงดูก็เหมือนต้นไม้ด่างทั่วไปนะครับก็คือ ใช้แสงแดดประมาณ 70-80 นะครับประมาณนั้นไม่เกินสำหรับเจ้าฟิโลใบมะละกอนะครับอย่าโดนแดดตรงเนาะเพราะเนื่องจากนะครับเดี๋ยวผมขอขยับไปใกล้ๆหน่อยให้ทุกคนเห็นนะครับ อันนี้คือลายใบนะครับ ที่เป็นใบอ่อนเนาะ ก่อนหน้านี้นะครับอันนี้พอแก่ตัวเนี่ยก็จะมีใบเป็นสีขาวนะครับทุกคนเห็นใช่ไหมครับ แล้วก็นี่ครับ เมื่อทัก พอใบที่เริ่มเต็มใบนี่คือใบลักษณะใบด่างนะครับ ก็จะเห็นชัดๆเลยนะครับสีสันสวยงามนะครับ มีลักษณะของการด่างที่ค่อนข้างดีนะครับผมด่างทุกใบนะครับแต่พอเขาแก่ตัวลงเนี่ยเขาจะขาวขึ้นเรื่อยๆนะครับ ใบอ่อนก็จะซีดๆจางๆหน่อยนะครับอย่างนี้แต่ก็จะออกเป็นสีเหลืองนะครับ นี่ให้ผู้คนดูนะครับนี่ใบก่อนนะครับ แล้วก็ ใบแก่ใบแก่ ใบแก่ นี่ก็ ใบก่อนใบนี้นะครับ ใบนี้ก็ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นลวดลายนะครับ เพราะใบอ่อนเนี่ยลายเขาจะมาบางๆมาก แต่ก็อาจจะเห็นบ้างนะครับ ใบนี้สวยเลยสีนะครับ แต่อันนี้จะเห็นชัดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะให้มาดูนะครับ ทีนี้ เครื่องปลูกก็เน้นโปร่งไว้ก่อนก็ดีนะครับสำหรับในฤดูฝนนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาในช่องทางออนไลน์ของ leafandfern นะครับ ก็มีช่องทาง Facebook Fanpage นะครับ IG Channel นะครับ แล้วก็มีYouTube Channel นั่นเองนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆทุกช่องทางฝากกดติดตามทีนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทาง leafandfern ด้วยนะครับผมสำหรับข้อมูลที่จะสอบถามไม่ว่าจะซื้อขายแลกเปลี่ยนต้นไม้หรือการเลี้ยงดูนะครับ inbox กันเข้ามาได้เลยนะครับ ผมจะพยายามรีบตอบให้เร็วที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ลาไปกับเจ้าฟิโลใบมะละกอด่างนะครับผมขอบคุณนะครับที่ติดตามช่องทางของเรานะครับขอบคุณครับ